กลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาชาวเน็ตเกาหลีหยุดเผือกกันไม่ได้กันท่านผู้ชมค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของฮันโซฮีกับรยูจุนยอลค่ะหลังจากที่มีคนเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันที่ฮาวายจนคนลือว่านางเอกสาวเนี่ยเป็นมือที่3ของใครหรือเปล่าทำเอาเจ้าตัวถึงกับโพสต์ระเบิดลงในโซเชียลเลยนะคะยืนยันว่าไม่เคยยุ่งกับคนมีเจ้าของล่าสุดค่ะก็ได้ออกมายอมรับนะคะว่าคบหากันจริงแต่ว่าเป็นตอนที่ทั้งคู่นั้นโสดค่ะหลังจากที่กลายเป็นข่าวสนั่นโซเชียลนะคะว่านางเอกมาดคูฮันโซฮีกำลังสานสัมพันธ์อยู่กับรยูจุนยอลนะคะอยู่หรือไม่หลังจากมีคนเห็นทั้งคู่ไปเจอกันที่ฮาวายค่ะชาวเน็ตนะคะต่างพากันสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งสองคนว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อนที่จะโยงไปที่การเลิกรากันของรยูจุนยอลกับฮเยริที่คบหากันมานานหลายปีค่ะแต่ว่ารักก็ต้องสะดุดนะคะและประกาศเลิกรากันไปในเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วพร้อมกับที่ฮเยรินะคะกำลังอยู่ในเมืองไทยค่ะได้โพสต์สตอรี่ IG ทันทีนะคะเมื่อเห็นข่าวเดทกันของแฟนเก่าพร้อมกับเขียนข้อความว่าน่าสนุกดีงานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่อมเผือกกระตุกกันทั่วหน้าเลยค่ะโดยชาวเน็ตได้พากันไปขุดรูปที่ทั้งฮเยริและรยูจุนยอลค่ะแม้จะมีข่าวเลิกรากันไปแล้วนะคะแต่ว่าทั้งคู่ก็ใช้เคสมือถือเหมือนกันค่ะจนคาดหวังว่าทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาคืนดีกันหรือไม่แต่หลังจากที่มีข่าวรยูจุนยอลนะคะกับฮันโซฮีทางฮเยริเนี่ยเธอก็ได้ unfollow Instagram ของฝ่ายชายในทันทีค่ะนอกจากนั้นชาวเน็ตนะคะยังได้พากันขุดเรื่องการเจอกันครั้งแรกของฮันโซฮีกับรยูจุนยอลนะคะว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่หลายคนค่ะเชื่อว่าเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่มีนิทรรศการภาพถ่ายเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่งรยูจุนยอลค่ะก็เป็นหนึ่งคนที่แสดงผลงานส่วนฮันโซฮีก็ไปชมนิทรรศการดังกล่าวด้วยเพราะว่าเพื่อนของเธอที่เป็นช่างภาพนั่นเองก่อนที่จะทักทายรยูจุนยอลนะคะเพราะว่าทราบข่าวว่าจะได้ร่วมงานกันนะคะจึงทำให้ชาวเน็ตบางส่วนเดาว่าฮันโซฮีอาจจะมีส่วนในการแทรกกลางความสัมพันธ์ของรยูจุนยอลนะคะกับฮเยริหรือไม่เพราะว่ามีการประกาศเลิกรากันในช่วงเวลานั้นพอดีค่ะทางด้านของฮันโซฮีจึงขอออกมาเคลื่อนไหวผ่านในอินสตาแกรมทันทีเลยนะคะหลังจากที่เจอข่าวลือว่าเธอเนี่ยเป็นมือที่3โดยเป็นการระเบิดอารมณ์กันนะผู้ชมโพสต์รูปสุนัขถือมีดนะคะพร้อมกับข้อความว่าฉันไม่ชอบคนที่มีคนรักอยู่แล้วฉันไม่ให้พื้นที่แม้แต่การเป็นเพื่อนฉันไม่แคร์ฉันไม่คบฉันไม่เข้าไปแทรกในความสัมพันธ์ของใครฉันชอบรายการเดทกับแฟนเก่านะแต่มันไม่เกี่ยวกับชีวิตฉันพร้อมกับลงท้ายว่าฉันก็คิดว่ามันสนุกดีเหมือนกัน ล่าสุดค่ะท่านผู้ชมฮันโซฮีก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะหลังสงบสติอารมณ์ลงได้ก็ได้มีการโพสต์ข้อความยาวเหยียดอธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับยืนยันความสัมพันธ์กับรยูจุนยอนนะคะว่ากำลังคบหากันจริงโดยเธอค่ะได้บอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนฉันรู้ว่าเรื่องราวของฉันในช่วง2วันที่ผ่านมามันทำให้หลายๆคนช็อกและเจ็บปวดแม้ว่าการประกาศผ่านสื่อจะถือว่าเหมาะสมกว่าแต่จากความเข้าใจของฉันฉันพบว่ามันเป็นการประกาศฝ่ายเดียวดังนั้นฉันจึงขอเขียนข้อความเพื่อทำให้แฟนๆของฉันซึ่งฉันให้ความสำคัญมากที่สุดรู้สึกเจ็บน้อยลงก่อนอื่นเราคบกันด้วยความรู้สึกดีๆแต่ขอเอาคำว่าคบซ้อนออกไปก่อนจริงอยู่ที่เราเจอกันในนิทรรศการภาพถ่ายของเขาแต่ไปเพราะว่าเพื่อนฉันก็เป็นช่างภาพก็เลยแวะมาทักทายเพราะว่าได้ยินมาว่าเราอาจจะได้ร่วมงานกันในโปรเจกต์เดียวกันอย่างที่2เรารู้ว่าเรารักกันเมื่อต้นปี 2024 และฉันได้รับการบอกกล่าวว่าเขาเป็นโสดมาตั้งแต่ต้นปี 2023 ก่อนที่ข่าวเรื่องการเลิกราของเขาจะถูกเผยผ่านสื่อตอนเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วจากข้อเท็จจริงที่ได้รับรู้มานี้ฉันจึงยังรักษาความรู้สึกและความสัมพันธ์ของฉันต่อไปประการที่3เกี่ยวกับสตอรี่ IG ที่งี่เง่าของฉันใช่ค่ะมันทั้งงี่เง่าแล้วก็น่าเกลียดมากฉันควรที่จะเงียบไว้แต่ฉันคิดว่าฉันเสียสติไปชั่วขณะและแสดงความหยาบคายเพราะว่าฉันต้องเห็นและได้ยินข่าวลือและเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับตัวฉันที่ขัดกับจุดประสงค์ของตัวเองเกี่ยวกับประเด็นนี้ฉันจะขอโทษเธอคนนั้นเป็นการส่วนตัวและฉันก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ต้องมาเห็นว่าฉันไม่ฉลาดกับพฤติกรรมที่แสดงออกฉันยอมรับว่าเอาอารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผลและด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นความผิดพลาดของฉันแต่เพียงผู้เดียวต้องขอโทษจริงๆค่ะประการที่ 4 แน่นอนว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่การรายงานข่าวไม่ได้นำเสนอความคิดและความรู้สึกของฉันทั้งหมดบล็อกส่วนตัวของฉันเป็นเพียงวิธีเดียวที่จะสื่อสารกับทุกๆคนได้ดังนั้นฉันขอโทษสำหรับการอัปเดตอย่างกระทันหันฉันแค่อยากจะขอโทษแฟนๆของฉันซ้ำๆที่ทำให้แฟนๆเสียใจและนอนไม่หลับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาฉันมักจะสื่อสารกับทุกคนแบบติดตลกแต่ความจริงที่ว่าฉันยังทำให้ทุกคนเป็นห่วงทั้งๆที่อายุจะ30แล้วทำให้ฉันคิดได้ว่าหนทางนี้ยังอีกยาวไกลแต่การที่ฉันยังสามารถสื่อสารความคิดความรู้สึกของฉันกับคุณในพื้นที่แบบนี้ได้ทำให้ฉันรู้สึกซาบซึ้งตอนนี้ฉันมีความรู้สึกสับสนปนเปกันมากมายเลยค่ะช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าความคิดที่ฉันต้องแสดงตัวตนที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาอาจจะทำให้ฉันเจ็บปวดมากกว่าเป็นการช่วยฉันการใช้ชีวิตโดยคำนึงถึงผลลัพธ์มากกว่ากระบวนการทำให้ฉันไตร่ตรองได้ว่าฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าในช่วงนี้ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าพวกคุณรักฉันมากกว่าแค่รูปภาพและในวิดีโอหากฉันแสดงความอวดดีหรือว่าเย่อหยิ่งเนี่ยแล้วคุณเห็นสิ่งนั้นในตัวฉันแม้ว่าฉันจะปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นจริงๆแล้วฉันก็อาจจะมีคุณลักษณะที่ไม่ได้ดีบางอย่างในตัวฉันอยู่แล้วฉันคิดว่าฉันอยู่ในจุดที่ฉันควรจะยอมรับว่าฉันเปลี่ยนไปและกลับไปยังตัวตนเดิมที่ฉันเป็นและค้นหาสิ่งที่ฉันอยากทำจริงๆและสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขอย่างแท้จริงบางทีการไปเที่ยวพักผ่อนหลังจาก2ปี อาจทำให้ฉันเสียสติ แต่อย่างที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ โปรดวิพากษ์วิจารณ์เคียงข้างฉันอย่างสร้างสรรค์นะคะ มันทำให้ฉันเจ็บอยู่เหมือนกัน เมื่อนึกถึงแฟนๆ ที่ต้องเป็นห่วงในช่วงเวลานี้ แต่เมื่อทำผิดก็ควรได้รับการตักเตือน ขอบคุณที่เชื่อในตัวฉันว่าฉันจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นและสนับสนุนฉันต่อไป ฉันขอโทษนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็อยากจะดีขึ้น บางที ฉันอาจจะแค่ละโมบไปหน่อย แต่ว่าฉันจะเป็นผู้ใหญ่ให้มากขึ้นในครั้งต่อไป ที่มาอัปเดตชีวิตให้คุณฟัง ฉันขอโทษอีกครั้งที่เขียนโพสต์ที่น่าหดหู่ลงในบล็อก ฉันแทบจะไม่ได้อัปเดตอะไรเลย ตกแค่ปีละ2ครั้ง ตอนนี้ก็เช้าแล้วทานอาหารเช้าให้อร่อยนะคะ ซึ่งทางด้านของต้นสังกัดของรยูจุนยอนค่ะท่านผู้ชม ก็ได้มีการออกมาแถลงยืนยันข่าวเหมือนกันนะคะ หลังจากที่โพสต์ของฮันโซฮีได้ออกมายอมรับว่าคบหากัน โดยระบุว่าเราเขียนสิ่งนี้มาเพื่ออัปเดตให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เนื่องจากมีบทความคาดเดาไปต่างๆ นานาเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของรยูจุนยอน หลังจากที่มีคนพบเห็นเขาที่ฮาวายเมื่อวานนี้รยูจุนยอนออกเดทกับฮันโซฮีตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา หลังจากยืนยันความสัมพันธ์เชิงบวกร่วมกันรยูจุนยอนได้รู้จักกับฮันโซฮีหลังจากที่เขาเลิกรากับความสัมพันธ์รักครั้งเก่า และเขาเพิ่งจะยืนยันความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอเมื่อไม่นานมานี้เอง เราอยากขอให้เคารพความเป็นส่วนตัวของเขา เพราะว่าการถูกพบขณะที่เดินทางพักผ่อนขัดกับความประสงค์ของเขา เราอยากจะขอให้คุณเข้าใจอีกครั้ง เนื่องจากมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างร้ายแรงก่อให้เกิดความเข้าใจผิด และการคาดเดาที่ไม่ถูกต้องในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เพียงเพราะว่าเราไม่ได้ยืนยันสถานะความสัมพันธ์ของเขา ในอนาคตเราจะไม่ตอบสนองต่อทุกคำเรียกร้องที่ขอให้เปิดเผย หรือยืนยันชีวิตส่วนตัวของนักแสดงในสังกัดของเราอย่างละเอียด อย่างน้อยเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของพวกเขา ขอทุกคนโปรดเข้าใจด้วย นอกจากนี้เรายังจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดต่อการใส่ร้ายและการโพสต์ดูหมิ่นนักแสดงของเราผ่านตัวแทนทางกฎหมายในข้อหาหมิ่นประมาท การกล่าวประทุษร้าย และการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เรื่องราวดังกล่าวท่านผู้ชมทำเอาสั่นสะเทือนวงการบันเทิงเกาหลีกันเลยทีเดียว ซึ่งในไทยเองก็ไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าในขณะนี้ค่ะชื่อของรยูจุนยอนนะคะยังคงถูกพูดถึงและติดเทรนด์ใน X นะคะเป็นอันดับต้นๆอยู่ และใน IG ของสาวฮันโซฮีเองค่ะ ก็ยังโดนถล่มยับนะคะถึงเรื่องการกล่าวหาว่าเธอเป็นมือที่ 3 แม้ว่าเธอจะออกมาชี้แจงแล้วก็ตาม อย่างเช่นสาวใจร้าย ไม่ต่างอะไรกับในละครชอบเป็นคนที่ 3 น่าสงสารฮเยริ ไม่มีศีลธรรม ตอนแรกเป็นแค่เพื่อน ทำไมตอนนี้บอกเป็นแฟนกัน คุณชอบตัวละครในหนังของคุณจริง ๆ หรือ ฉันหมายถึงการขโมยแฟนของคนอื่น ฉันรู้สึกสับสน นาบีไม่ใช่ตัวละครแต่มันคือความจริง ท่านผู้ชมคะก็เรียกได้ว่างานนี้สาวฮันโซฮีโดนดราม่าหนักไม่น้อย แล้วท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มองไปในทิศทางเดียวกันกับชาวเน็ตเกาหลีหรือไม่ อย่าลืมร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ